ป้าแร่ก็ไปไลฟ์มาหลายวง
สวัสดีค่ะ
นะคะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บัวสวรรค์
แต่
Channel นะคะ
เขาก็มีคนดูเยอะแต่ว่าการลงทุนน่ะการลงทุนเวที
เมื่อนี้มาแบบแบกแปลกแนวหน่อยนึงค่ะพี่น้องนะคะ มาแบบเอ่อผ้าถุงนะคะผึ่งมาแต่วัดหอดนะคะพี่น้องตอนนี้ก็จะถึงเวลาการซ้อมกันแล้วนะคะ
เขาจะไม่มีเหมือนกับ อันนี้การันตีได้
ตอนนี้มาหอดมาถึงแล้วเด้อพี่น้องนะคะเดี๋ยวสิพาเข้าไปดูบรรยากาศด้านในนะคะ ว่าพี่ๆแม่ๆเพิ่นพากันทำอะไรกินเขาวหรือยังอยู่มีใครบ้างนะคะ เดี๋ยวเข้าไปกันเลยค่ะ
เอ้ยเข้มสีนายจ้างนายละมันนี่
นั่น ฮัลโหลมาแล้วพี่น้องมาแล้วนะคะมาแล้วนะคะนั่น
เออสำหรับพระเอกเข้มข้นนะคะปีนี้ไม่ได้สังกัดวงไหนค่ะ เขาไปหมกเนี่ยสีขาว
อ่อมเอยอะไรเอย
ออมเอยทุกอย่าง
คือครบทุกอย่างเลยปะ
อันนี้ไม่เชื่อลองไปทำดูนะ อร่อยมากจริง ๆ ด้วยเนี่ย
อื
อืม
แต่ถ้าเกิดใส่ส้มตำส้มตำรสจัดไม่ใส่ปลาร้าก็ใส่สูตรนี้
ม แม่ละว่าใส่ผงชูรสหลายๆมัน
อร่อย ก็ผงชูรสก็มีส่วนก็ต้องใส่เข้าไปอีกนะ
อ๋อ
ในนี้เราก็มีผงชูรสอยู่แล้วแต่ต้องใส่อีก
ปาด เว่าอยู่นี่เจ้ามีใส่ผงชูรสพร้อมติในปลาแดก
เครื่องปรุงมันก็ต้องมีปลาร้าไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ปลาร้าต้มสุกแล้วก็ต้มแล้วก็เอากรองเอาน้ำเทไม่ได้นะ
แล้วปลาร้าสีแดงล่ะคะ
ปลาร้าสีแดงสำหรับใส่ส้มตำอย่างเดียว แล้วก็ยำต่างๆ ทุกวันนี้ก็ใช้ยำน้ำปลาร้าแล้วนะ
ใช่
อืม
ยำปลาหมึกยำ
สมัยนี้ยำ ยำเกาเหลาปลาหมึกน้ำปลาร้า
เออเนี่ยเนี่ย น้ำปลาร้าสูตรนี้อร่อยมาก
อืม
มันจะเป็นมีมีน้ำตาล เนี่ย มีน้ำตาล
อันนี้สูตรนี้ขอการันตีเพราะว่าวันนั้นเนี่ยหิวมากเทปลาแดกปลาแดกนี่แหละกินกับบักพริก
เออ นั่นแหละ อร่อย
เออแต่ว่าเขาบอกว่า
อร่อยมาก
อร่อยนะ
จิ้มจิ้มแบบว่าเอาข้าวเหนียวจิ้ม
ใช่แบบ
เออ
มาแซ่บ
ใช่มีมีวันนั้นมีพริกพริกสดแล้วก็กระเทียม
อืม เออใช่ จิ้มกับข้าวก็ได้
หิวมากเทปลาแดก
อืม
ถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นอย่างหมอเมี่ยงเลยใส่ใส่สูตรนี้เพราะว่าเป็นวัยรุ่นวัยอะไรยังยังใส่สูตรนี้อยู่
ปลาแดกนี่แหละกิน ใช่ใช่ อันนี้ค่อนข้าง
แล้วถ้าหนู
แต่
confirm เพราะมันจะออกหวานหวานนิดหน่อยเนาะป้าเนาะ
อันนี้เออเออถ้าถ้าเป็นดาบสอดาบสอการันตีสูตรนี้
อ๋อใช่ไหมเออ
เพราะว่าสูตรที่เขาเขาไม่ใส่น้ำตาล
เออดาบซอกไอ
เนี่ย
อืม
แต่ชอบจะจ้ำจิ้มกับข้าวเลยนะ
ใช
อร่อย่มากปลาแร่เหมือนกันก็กินเรื่อย
อืม ค่ะ
กินเรื่อย
แต่ส่วนมากก็กินน้อยเพราะว่าปลาแร่ต้องกินอย่างอื่น
แต่ว่าแค่ แต่ว่าขั้นหนูกินต้องสองสูตรมันบ่ผสมกันบ่
อืมประเทศต้องกินอย่างอื่น
แต่ถ้าเกิดคุณอยากให้มันอร่อยมากเลย คุณลองซิกแซกดูนี่
สีแตก
นี
ใส่นี้
่
นี่
ไปหน่อย ใส่นี้ไปหน่อย
นี่
แล้วก็ใส่ต่าง
สูตรใหม่ก็มา
เขาเอิ่นขวดอันสูตรไข่แม่นวะค่ะ
ๆ เออสูตรไขว้สูตรไขว้เหมือนกับ
สูตรซิกแซกก็มา
สวัสดีครับ พระเอกมาแล้วครับ
ว่า อันแรก
ท่าน
อันแรกเขาเรียกนะ
โอ้โห สวยสวยมากโอ้หล่อมาแต่ไกลค่ะ
อันแรกอะไรนะฉีดเข็มแรกอะ
ซีโนแวค
ซีโนแวคแล้วเอาแอสตรานี่ก็เหมือนซี
ท่านตำบักหุ่งแล้ว
อันนี้ไม่สีสี
โนแวคถอกลงไปแล้วก็
แอตตา
เอาแอสตราใส่เข้าไปอีก มันจะเพิ่มความต้านทานขึ้นไปอีกหน่อย
เออ
ค่ะ
นึง
ผู้หนึ่งโฆษณาขายไปเด็กผู้หนึ่งเรื่องสิลงมือตำ
เออ
เอา
มะฮงค่ะ แม่เหมียวค่ะ
เอาไป
เอาไปสามขวดให้เจ๊เหมียว
นางเอกประจำ
เออ
นะคะ
ครัวของเรานะคะ
ให้แม่เหมียวเอาไปเลยเอาสีขาวสองสีแดงหนึ่งไปเลย
นะ
โอเคค่ะ
เอา
แม่เหมียวเอาสูตรใดมือนี้
ทีนี้
แอนอันนี้เสียว
อันนี้อันนี้เสียวสูตรไปแน่
ค่ะ
เอาสูตร
เสียว
ค่ะ
ปลาแด
ฮอด
ปลาร้า
แม่เหมียวจะตำแบบชนิดว่าไม่ไม่เอาหวานใช่ไหม
ไม่เอาหวานใส่สีขาว
แม่เหมียวใส่สีขาวเลยนะคะ
เอาหวานนิดๆก็ได้ หวานนิดๆใส่สีแดง
สีแดง
พ่อเดี๋ยวป้า
ถามลูกเขาเจ้า
อืม ช่วงนี้ชี้แนะรายการทำอาหารเคลื่อนที่ครัวเคลื่อนที่ปฐมมาแล้ว
ติดต่อคุณเหมียวหอมได้นะคะ ยินดี
ครัว
ค่ะ
ส่งทั่ว
เคลื่อนที่นะคะ
ใช่
ประเทศ
ของแม่
นะคะ
สามขวด
เหมียว
อ่า
ร้อย
ฮะเป็นยังไง
สามขวดร้อย
ป้าแดงบอกว่าสามขวดร้อยพี่น้องอุดหนุนป้าแดง
เป็นยังไง
นี่
เลยเด้อ
ค่าส่งอีกห้าสิบบาท
ซีรีส์มันเด้อ
เดี๋ยวส่งให้จริงๆค่าส่งมันแพงกว่าห้า
สีสีไหน
ผู้ใดกินตามประหุ่ง
สิบนะ
สีมันหนักไง
มันมาซื้อเลขซอยกูมันระวัง
ฮะ
มันหนัก
รถ
มันหนักเออ
มันหนักค่าส่งแพงกว่าห้า
ระวังโหลดติแม่
ก็ได้ไปส่งนะสี่สิบห้าบาท
พอดีได้ข้าวปุ้นมาพอดีแม่
แบบว่าน้ำใจ
ซื้อมาอยู่นั่น
ข้าวปุ้นมาแต่วัดนำ
ของ สามขวดเลย
อืมแต่ถ้าเกิดคนไหน
เกลือ อันนี้คือครัวครัว
อยากได้แถวชัยภูมิแถวขอนแก่นส่วนนั้นนะคะ
ครัวคุณแม่ของเรานะคะ
ก็ได้
แน่
ไปเอาที่ร้านมะลิคาเฟ่ได้เลยค่ะไปเอาถึงที่มันก็ไม่มี
แต่สามขวดก็ได้
จวดจวดแม่
ค่าส่งนะคะ
อันนี้ก็บรรยากาศ
บอแตงบอก
มันจะได้ถูกลงนะคะ
ก่อนซ้อมนะคะ
ค่ะ
อ่าพอดีก็นั่งอยู่
เออ
เออแถมมีร้องเพลงให้ฟังแถมมีอย่างอาหารอย่างอื่นบริการมีกาแฟกาแฟมีหมูเนื้อย่างเนื้ออะไรอย่างหลายอย่างแล้วก็มีบรรยากาศให้ถ่ายรูปมีต้นก้งต้นกล้วยหลายอย่างนะคะ
ตรงนู้นกำลังทำมาคำเห็นพี่น้อง ด้านนี้ก็จะเป็นการแบบ ซุ้มความคิดกันนะคะซุ้มความคิดแบบผ่านโทรศัพท์นะคะพี่น้องกดไผกดมันนะคะ
สนใจไปได้ตลอด
นี่
อิหยังขนมเกลือจะพ้นแท้
เปิดทุกวันค่ะ เออนะตลาดก็ได้ก็ได้
ขนมเกลือจะพ้นแท้
แต่ละคน
แต่ถ้าใครอยาก
คนนะ
ซื้อหวยหรือว่าซื้อลอตเตอรี่นี่ทักมาหา คุณเหมียวปริญญานุได้ทุกเวลานะคะจนกว่าเลขจะออก
เป็นตาขาวเด็กคักกระดอกกระเดือให้พี่น้องคนนี้
โอ้ยข่าวอีหยัง
แกขายทุกวันค่ะ
ซ้ำกันนั่นล่ะใช่ไหม
ทางมาไล่พี่น้อง
นี่ โทรหาเจ๊ดักแด้ก็ได้ เจ๊ดักแด้ก็ซื้อไปแล้วนะคะ
อืม
เออ เดี๋ยวจะซื้ออีกอยู่วันนี้
นี่
นี่
ไปแดกก็เลยใส่แมสสีนี่เอาไม้ใส่
อ๋อ
นั่น
ไปไปไหว้พระธาตุ
มีมีประเด็น
พระธาตุแก่นขามไง
แมนอยู่บ่
นั่น มีประเด็น
อ๋อพระธาตุขอนแก่นเนาะ
มันไปเอามาตั้งคืนจี
ไม่ใช่ พระธาตุอะไรนะเขาเรียกอะที่เราไป
มีประเด็นแม่นบ่
พระธาตุขามแก่นเขาแจกไง
อ่า จัดไปเลย
ก็ถ้าเก่ง
สีเนี้ย
แจกแต่คือบ่ได้ทั้งหมู่สั่น
เอาแก้มไม่ได้ขอเนาะก็ได้ขอกับไอ้นั่นสองคนเนาะ
แมนบ่นอ
นั่น
แม่นบ่บ่แม่นยางออกจากกรงมาบ่
ก็เลยได้สองอัน
มีประเด็นยังว่าสอคักๆแต้มเดี๋ยวก็รู้ประเด็นสอไปคักๆ
มีประเด็น
มันมากินแครอทตินอ
ไม่ไม่ไม่ป้าไม่กินแครอทได้กินแต่เห็ดละโงก
มาแล้ว
อันนี้
คักหลาย
แซวถุ่มถุ่ม
ดังดัง
ปวดพวกบอกโง่บวบ
เออ อย่าลืมนะคะ
ถุ่มถุ่ม เออ
นี่เขาท้วงว่าอันทำไมป้าแด้มีอันผ้าปิดปากสีเหลือง
ค่ะ
ค่ะ
อืม
คือป้าแด้ต้องชี้แจงต้องตั้งโต๊ะนะครับ เพราะว่าบางคนก็ว่าป้าแด้ไปทำอะไรไม่ดีไม่ร้าย
อืมแถลงแถลงแม่ แถลง
เออ
คือป้าแด้ไปไหว้พระธาตุขามแก่น
ค่ะ
นี่
ทีนี้ป้าแด้ลืมมาแมสไปทางวัดก็เลยแจกมาสองอันให้อันหนึ่งใครไม่รู้มาขอไปขอสองคนอ่ะวันนั้นจำได้ป้าแด้ก็เลยได้สีเหลือง
อืม อืม
เจ๊มอนไม่ใส่หรอ
เออ
อ๋อมันเป็น
อีกอย่างด้วยป้าแด้เป็นคนจิตใจธรรมะธรรมโม
กรุงเทพ ไปอัดเพลง
ค่ะ
สีอื่นป้าแด้ก็มันก็เลยใส่สีเหลืองก็เหมือนกับเราไหว้พระไปในตัวไง
อืม อ่าอันนี้ได้ไหมเนาะค่ะได้ได้
ได้ดิ
อันนี้ อันนี้ผ่านค่ะ
แต่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่าลืมปลาร้าปลาแด้แซ่บเวอร์นะครับ
บ่ บ่ได้มักแต่แม่เด้ขาเป็นก็มักพร้อม
นั่น
เออแต่ทุกอย่างเหลืองหมด
นั่น เอา
เออ
ค่ะ
แต้มสีคือสอดีแต่สออีกแน่น่ะ
เจ้าแว่นกับเหลืองนี่
เออ
เออ
อันนี้ก็ยังออกไปทวนเหลืองสมได้
ใช่
เอาแม่
เนี่ย
เพราะป้าแด้ชอบทลายดงขมิ้น
เทนพอสอบ่
เพราะว่าเนี่ยแต่ตัวหนังสือขอบก็เป็นสีเหลืองไว้อันนั้น
สีเหลือง
เออ
เป็นแนวใด
เออ
คือป้าแดงเป็นคนชอบสีเหลืองนะอย่าง
ถึงดี
อื
อย่างพวกเนี่ยนาฬิกาป้าแดงก็สีเหลืองนะ
ม
เออแหวนเพชรก็ยังเพชรสีเหลือง
อ๋อ
แวะ
ในบ้าน
แหวนเพชรก็มีสีเหลืองใช่ไหม
นั่น
โอ้
เออ
คือสีเหลืองขาดไม่ได้ค่ะเออ
มันมันต้องมีใช่ไหม
สีเหลืองเป็นสีนำโชคใช่ไหมแม่
เออ
เออ
ใช่
เออ
สวัสดีน้องเบนเฮือนผกาสวัสดีจ้า
นี่นะคะ
คุณผู้กันสงกรารวง
เออ
ศิลป์สวัสดีค่ะ
นี่
เออ
นี่ใครเนี่ย คุณคุณ
คุณค้น
เพราะว่าทุ่มมาสั่นเจ้า
อ่า คุณค้น
เออมามา
ถามดู
นะ
มาซื้อหรือเปล่าเฮีย
จะจะทุ่มป่าเท่าไหร่ จะทุ่มบาวางสิ
นี่
ผู้จัดการใหญ่มะลิคาเฟ่จะทุ่มหรือเปล่าเนี่ยปลาร้าเนี่ย
ถามดู พี่ยาพี่ยาจะจะช่วยบัตรไหมรอบนี้ถามดู
เออ เออ จะช่วยบัตรหรือเปล่าครับ
รอบที่แล้วช่วยมา ช่วยมายี่สิบบาทรอบนี้อะไลฟ์
เออ
อ่า
ช่วงนี้จะ
ไลฟ์สดช่วย
ทางนี้ขายปลาแดกนะคะส่วนทางนี้นะคะกำลังขมักเขม้นในการซ้อมนะคะ
ไลฟ์นี้จะช่วยหรือเปล่าคะ เออ นี่กำลังแม่เหมียวเป็นยานุชกำลังตำส้มตำด้วยปลาร้าปลาแดกแซ่บเวอร์นะคะ
แม่ แม่แม่เหมียวยานได้เลื่อนพี่น้องเริ่มจับโทรศัพท์ขึ้น
ตอนนี้
เอามาซิมแนวบาวนุ่น
มาเช็คแล้ว
ห้านาทีก็ได้
ว่า
เออ
เจ็ดนาทีก็ได้
แม่นว่าแม่
แม่ทางนี้ก็
เออ
ฉันจะแยกไปเลยให้มัน
กำลัง
ท่านเนี่ยกำลังไล่
ได้สามคนไม่ต่อกัน
แม่บอกว่านะคะผู้ใดกินตำมะฮงกูบ่ซื้อเด็กซอยกูละมึงแม่ว่า
ขายส้มตำคือกันพี่น้องครับ
อืม
เอาข้าง
แม่แม่เดี๋ยวเราไลฟ์สดใช่ไหม
จ้ะ
เปล่า
เนี่ย
ดูสีก่อนเออ
อยู่ ติดติดบ่ได้
ขอบคุณพี่น้องทุกคน
กำลังเลือกฟิลเตอร์อยู่ไหนมันมันจะ
ว่า
พี่ยา
สว่าง
มีการเลือกว่า
สวัสดีค่ะสวัสดีน้องเลน้องเล
ถ้ากล้องสดมันไม่
มันไม่เกิดใช่ไหมแม่
ร้านมารีคาเฟ่ก็อยู่บ้านดอนเตาเหล็กนะ
กล้องสดเราไม่
มาแรง
บ้านดอนเตาเหล็ก
รอด
กัน
ตำบลบ้านแก้งอำเภอบ้านแก้งจังหวัด
อันนี้แม่นกระทายกล่อง
อันนี้ได้
เออ
สดเด้
อยู่ไหม
โมงมาแรงไปบ่
ไปค่ะ
อ๋อโมง
เดี๋ยวนะ อันนี้ได้ป่ะ
มาแรงด่วน
ได้ไหม
สิไปบ่
ได้ธรรมชาติไหม
บ่มันสิไป
ธรรมชาติไม่ไม่เอาขาวมากนะ
ถ่ายคลิป สิไปลง
กล้องสด
อุ้ยอันนี้ได้ได้ได้
YouTube หาโมงกัน
อ๋อได้
ใส่
คันมันไป
ได้
น่ะ
หลายๆคนหลาย
หลอกวะนี่
อ๋อไปไป
สีผักอ่ะ
เออได้ได้
เออ
แล้วก็
สี
ได้
น้องเก่าโมล่ะ
ผักอ่ะได้ได้
เออน่ะ
ได้แม่ได้ได้เลยแม่
ไปถ่ายคลิป
เออสวัสดีนมัสการพ่อคงด้วยนะ
สีผักก็ได้อยู่
นะ
คะ
สีผักได้ สีหน้าได้สีผักได้
ได้ได้
ได้โอเคปัง
ป้าแดก หมอปลาถามหา
ปังอุ้ย
อืม
หมอปลาถามหาอีกแล้ว
เอาเคลียร์เคลียร์ประเด็นแม่
ป้าแดง หมอปลาสิ
หมอปลาถามหาอีกแล้ว
สิมาตามหาหยังไปแล้วว่ามันสารประพุ่มเพราะมันสิมาถูบมันเนาะมันคือว่าปลาแดกเป็นปอบแต่จริงที่หมอปลาถามหา
ไปใส่กันทันไป
แกงอีกแล้วพี่น้องหนึ่งกระสอบ
แบบนี้ต้องตั้งโต๊ะแถลงด้วยเนี่ย
ตั้งแถลงแม่แถลง
เออจะเลี้ยงแล้วบอกต้องจะเลี้ยงแล้วแมันวะโอ้ย
งานแถลงการต้องเข้า
ขอบคุณน้องเลด้วยนะคะกูสุมาสวัสดีค่ะน้องอิ๋วสวัสดีค่ะ
ต้องปิดข้างหลังสักหน่อย
พี่ตัวเล็กสวัสดีค่ะ พี่น้องบัตรหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าเอ้ยยี่สิบเก้า
ขอบคุณอาหารการกินบริจาคน้ำท่วมนะคะ ตอนนี้เราได้รับเรียบร้อยแล้วหลายชนิดค่ะ
เออ
เนี่ย
เออ
เบาบาปหนู้เด้แม่
เดี๋ยวเราซ้อมรำเสร็จเราก็จะกินกัน
คือเบาบาปลูกแท้
พี่น้อง
น้ำถ่วมมาสั่น
พี่น้องอย่าลืมเข้าไปซื้อบัตรไลฟ์สดปฐมหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาท มีทุกโชว์
นะ
มีทุกอย่าง มีแต่แบบว่าจัดเต็มทุกอย่างเลย
ตะกี้ก่อนจะมานี่
นี่ค่ะ
เออ
ตื่นขึ้นมาเพราะป้าแด้นอนอยู่ข้างเวทีที่เขาไลฟ์สดเลยนะ ที่ไลฟ์สดสิบหกเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ป้าแด้ไปดูนะ โอ้โหเขาทำแบบเวอร์วังอลังการมาก
อืมพี่น้อง
ค่ะ
เฉพาะเวทีก็คุ้มค่าแล้วร้อยยี่ห้าบาท
โอ้โ
อัน
เข้าไปดูได้
ห
เวทีขนาดเปลี่ยนซื้อเบิดจังหวัดแต่แรกที่ว่า
โอ้เปลี่ยนขนาดเปลี่ยนเปลี่ยนรูปโฉม EP แรกแล้วมา EP สองเนี่ยนะ เปลี่ยนแบบว่าเกือบร้อยเปอร์เซ็น
อืม
ไม่เปลี่ยนเฉพาะเหล็กเพราะเหล็กมันเปลี่ยนไม่ได้ เพราะว่าก็เพียงว่าเปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่
แป้นแป้น แป้น
เออเออ
เออเปลี่ยนรูปแบบ
แป้น
เออเออโอ้
โฉมใหม่ เพิ่มจอ LED เพิ่มระบบ
สวัสดีพี่นกด้วยนะคะ
เหาะเหินเดินอากาศโผล่ขึ้นมาจากดิน
มี
มีหมดต่อไปเนี่ย
โผล่ขึ้นมาจากดินทะลุขึ้นฟ้า
จริง ๆ เออ
บอก
มีหมดจริง ๆ แล้วคุณจะว้าว
อืม
แบบชนิดว่าอยู่ตามอันเนี้ยเห็นไหม
อืม
ไอเขาเรียกอะไรนะ
โดม
Impact Impact
แขกเมืองทองธานี
Impact Arena เมืองทองธานี
เบอร์
เป็นเหมือนลงละครเลย
คล้ายๆ เหมือนลงละครเป๊ะ
สวัสดีค่ะ
แต่
แล้วเราจะพยายามไม่ให้มีหลุดดาบซอฟคุมทุกวันเลยตอนเนี้ย
ใช่ คุ้มอยู่
คุมว่าจะไม่ให้หลุด
งานเขางานเขาบ่ให้
เออ
อย่างข้างเวทีเรามีคน
มีรุด น้องแพรวาค่ะ
บางทีนะ คนลอดไปห้องน้ำก็เห็นเข้ากล้องเนี่ย
วันนี้จะตำส้มตำปลาแดกยายแด้แซ่บเวอร์ค่ะ
แต่เราเห็น เราเห็นรอบแรกแล้วเรามีจุดบกพร่องและ
อืม
ขายของ
รอบนี้เราจะไม่มีจุดบกพร่อง
ฝั่งนี้ก็ขายของนะคะเนี่ย
ตอนนี้ก็ขายของ
อืม
วัน
นะคะ
ตอนนี้
นี้ส้มตำอร่อยค่ะ จะตำปลาแดกยายแด้
เนี่ย
ขายแล้ว
ค่ะ
เปิดตัวซุปแด้โหนสลิง
นี่
ซุปแด้มันอาจจะโหนสลิงมาหรือโผล่ขึ้นมาจากดินก็ได้นะคือบอกว่าเดี๋ยวนี้มันยังเป็นเงื่อนงำอยู่
นึกว่านึกว่าโพจากหินคือกลัวได้แม่
เออ ถ้าใครอยากเห็นต้องซื้อบัตรเข้ามา
เจ้าบ่ได้นั่งเป็นย่าบายันบ่
อืม และอีกอย่างหนึ่งที่มายาบายันจังไหนอีกอย่างหนึ่งการซื้อบัตรเนี่ยนะคะป้าแด้ขอแนะนำให้ซื้อล่วงหน้า
ได้ยิน
อย่าไปซื้อจอนชั่วโมงสุดท้ายก่อนจะไลฟ์
ได้ยินเสียง ได้ยินเสียงอันเจ้าแม่บอกอยู่ว่าค่ะ
เพราะว่า
อืม พอหยังอ่ะ
เพิ่นก็ไล่คือกันจ้ะ
เพราะว่าตอนหน้าหน้าก่อนจะก่อนจะไลฟ์จากชั่วโมงหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
ถ้าคนซื้อเยอะเอดมินเราจะตอบไม่ทัน
แล้วก็โดนบล็อก
อืม
เออ
ด้วย
ตอบไปตอบไม่ทัน
อืม
หรือบางทีเน็ตล้มหรือเน็ตอะไรมันมันมากเนาะตอนนั้นเวลานั้นเวลาที่คนใช้เน็ตมาก
อืม
อืม
จ้า
ทำให้เน็ตล้มหรือว่าเข้าไม่ทันบางคนโอนเงินเข้ามาแล้วแต่ไม่ได้เข้าดู
บรรยากาศนะคะ ตอนนี้ เขาจำศีลอยู่ค่ะผู้ละเครื่องสองเครื่องค่ะ
ก็จะเสียโอกาส แต่ว่าเสียโอกาสไหมไม่เสีย เพราะว่าเราดูย้อนหลังได้ เราดึงย้อนหลังเข้ามาได้ แต่ว่ามันไม่ได้ดูขนาดนั้น
ตอนนี้ขายผักขึ้นฉ่ายค่ะ
อืม
แค่นั้นเอง
ตอนนี้มาอัมบตำบะฮุ่ง
ถึงป้าเดียถึงบอกว่าซื้อแต่เนิ่นๆซื้อแต่เนิ่นๆแล้วก็แล้วรับรองไม่ผิดหวัง
เอานะคะพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาดูการตำส้มตำของคุณแม่ของเรานะคะนี่เบิ่งแต่ทาย่ำเลยพี่น้อง
แล้วก็จะไม่ผิดหวังในร้อยยี่
จวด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 
กินน้ำปลาค่ะ
ห้าบาทที่ท่านเสียไปให้เรา
ค่ะพี่น้องค่ะ
โอเคค่ะ อันนี้ก็คือบรรยากาศของพวกเรานะคะเว่าเหรียญเว่าหัวบรรยากาศแบบสดๆกันนะคะเดี๋ยว
โอ้จัดเลยว่ะ
สำหรับคลิปนี้วิดีโอนี้น้องแหม่มก็ขออนุญาตเอาไว้สำหรับสักก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปใหม่คลิปหน้าหรือว่าน้องแหม่มจะไลฟ์สดผ่านอ่าช่อง YouTube หรือว่าจะผ่าน Facebook ก็คอยติดตามกันดูนะคะคอยติดตามพี่ๆเพื่อนๆ ทุกคนของเรานะคะในวงประถมบันเทิงศิลป์ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้วิดีโอนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและก็สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
อืม เออ แล้วบัตรฟรีเราก็มีแล้วนะ.